เป็นไงบ้างครับเกมการชกของยาวเนี่ยครับ
สวัสดีครับพี่ครับ ก็บอกแล้วครับว่าเราไม่ประมาทครับ เราทำลายจังหวะเขาไปก่อนเขาหมัดหนักศอกหนักแรกๆก็มีขู่เรามาก่อนเราก็ยับทำลายจังหวะยับทำลายจังหวะเป็นการแก้แค้นนะครับเขาเข้ามาก็โดนหมัดยับหมัดยับต่อยแบบไม่ต้องเจ็บตัวมากครับเก็บชัยชนะ
ยกยกแรกก็มีเสียวๆนิดหน่อยนะเพราะว่า
โดนโดนศอกนึกว่าจะแตกแล้ว
โดนศอก
ครับ จังหวะฟันศอกเขาทำได้ดีครับจังหวะฟันศอก
เข้ามาเป็นไงบ้างคู่ชกเรา
ก็ ก็ ถือว่าแล้วตัวเขาดีครับเตะอะไรเนี่ยกระดูกแข็งครับ
อืมแล้วตัวดี
น่าจะต่อยบ่อย น่าจะต่อยที่นู่นบ่อย
และ เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับ
ก็ มั่นใจตอนหมดยกสองครับ เพราะว่าเราชนะมาสองยกแล้ว ก็แก้เกมมาดีครับทำ
แก
ทำการบ้านมาที่ค่าย เพราะว่าเขาเคยต่อยกับที่สถานฟ้าที่ค่ายครับ
อืมเคยเคยต่อยท้าฟ้ามา
ครับอาจารย์อาจารย์แก้
ที่เขมรที่เขมรที่เขมร
อ๋อ
ทางมาให้ครับ
ที่เขมร
ที่เขมรใช่ไหมครับ
ครับ เราทำลายจังหวะไปก่อนยับไปยับไปเขาเข้ามาไม่ได้ก็นั่ง
เรารู้ตัวน้อยวันเพราะว่ามันมันเปลี่ยนตัวต่อย เรารู้ตัวน้อยวัน
ก็ถือว่าเขานี่เป็นนักชกจากกัมพูชาที่ไม่ธรรมดาเลย
เบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งของไอ้
ใช่ครับ
เบอร์เบอร์หนึ่งของกัมพูชา
กัมพูชาเพราะว่าผมเคยเอาอ่าสถานฟ้าไปชก
ไปเสมอกันที่นู่นครับ
อ๋อครับ แล้ววันนี้ชกในตามแผนที่วางไว้มาเลยไหม
เราพี่
มันไม่ไม่ไม่ตามแผนมันต่อยง่ายอ่ะเด็กมันแก้เหตุการณ์เฉพาะหน้าอยู่แล้วเพราะเราบอกเกมไม่ได้ซอกอย่างเดียวมันก็ต่อยง่ายครับมันต่อยง่าย
ภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ถือว่าซ้อมน้อยครับเพราะว่าผมไปค่ายทหารครับเพราะว่าทหารเขาเรียกตัวกลับ เรารู้ตัวสิบวันกว่าจะทำเรื่องขอตัวออกมาอะไรก็ยากครับ ก็วอน ก็วอนผู้ใหญ่เห็นใจนักมวยที่เป็นทหารนะครับ ก็ ถ้าเรียกเราของเราก็ไปครับ แต่ว่าถ้าซ้อมให้ไปซ้อมที่ค่ายมัน สิบวันออกมาซ้อมข้างนอกมันไม่ทันนะครับพี่เพราะว่าเราอยู่ค่ายทหารเราก็
อืม
คิดคนเราเราเหนื่อยเราก็พักใช่ไหมพี่ไม่มีคนคุมเราก็ต้องพัก
ใช่ใช่
เราเหนื่อยเราก็พอไม่เหมือนอยู่ที่ค่ายมีคนจี้มีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ในจุดนี้แต่ว่าแล้วมวยไทยห้ายกครับจะมีโอกาสได้เห็นยาวกลับมาชกอีกไหม
ก็รอคู่ชกครับผม
เราคุณชกอยู่
ครับผม
ตอนนี้น้ำหนักที่ต่ำสุดของ
ก็ประมาณเจ็ด ไอ้ประมาณหกหกหกแปดหกเจ็ด
ร้อยสี่เจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อย
ครับประมาณนี้
ต่ำสุดได้ร้อยสิบเจ็ดได้
ก็บีบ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 สุดๆร้อยสิบเจ็ดครับ
แล้ววางเป้าหมายกับอนาคตการชกมวยไว้ไงบ้างครับ
ก็อยากโกอินเตอร์ครับวันนี้ก็เหมือนกับมาวอร์มเครื่องครับเพราะว่าเราซ้อมมาน้อยซ้อมสิบกว่าวัน
เพราะร่างกายไปเรื่อยนะระบบหายใจ
ใช่ครับ ก็ดีขึ้นครับขนาดซ้อมแค่สิบกว่าวันก็เออไม่เหนื่อยไม่อะไร
ออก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 ได้ตามใจเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่เชียร์วันนี้หน่อยครับ
เห็น ก็ ขอบคุณอาจารย์ครับ ขอบคุณที่อาจารย์ที่แก้ทางมา ขอบคุณ พี่ๆที่ค่ายที่ช่วยสอนช่วยอะไรขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่เป็นกำลังใจผมครับ
อาจารย์ฝากอะไรถึงค่ายมวยศิษย์สองพี่น้องหน่อยครับผม
ก็ตอนนี้ค่ายมวยสิบสองน้องก็ทำแต่มวยใหญ่เพื่อโกอินเตอร์จะจะไม่ทำมวยต่อยในไทยครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำมวยที่ก้าวผ่าน
ครับ
ก้าวผ่านคำว่าต่อยในประเทศไทยแล้วครับเราจะทำโกอินเตอร์อย่างเดียวเกี่ยวกับอ่า
ครับ ครับ
เราต้องไปเกี่ยวกับอ่าค่าตัวเด็กเนี่ยมันจะ สมน้อมสมเนื้อกว่าเพราะต่อยเมืองไทยซ้อมก็หนักบำรุงเหมือนกันแล้วต่อยห้ายกซ้อมมากกว่าใช่ไหมนี้ซ้อมน้อยลงต่อยสามยกเราคิดว่าเราโกอินเตอร์ดีกว่า
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ